สวัสดีครับ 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 สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ เห็นขับรถแบบนี้ก็ใช่ครับ การส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ตามโปรโมชั่นนะครับ กับวันนี้ภารกิจก็อยู่แถวภาคตะวันออกนะครับ กับวันนี้ก็คือผมเดินทางมาแถวนิคมพัฒนานะครับ จังหวัดระยอง ก็มาส่งมอบรถกับ เอฟ ซี ที่ ทำเรื่องเข้ามานะครับ แล้วก็ได้รถแล้วก็ได้วันเวลาที่ลูกค้ากำหนด ก็เป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่ ลูกค้าไม่มีเวลาเดินทางนะครับ ติดตามผมมาในช่องทางแล้วก็ ดำเนินการจนวันนี้ก็เดี๋ยว ส่งมอบถึงที่ครับ โดยที่ไม่ต้องเดินทางทั้งซื้อทั้งรับรถ จบที่ นิคมพัฒนา เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเนาะเพราะเห็นลูกค้าบอกว่า ให้ไปส่งมอบแถว หน้าโรงงานนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าโรงงานลูกค้าคือโรงงานอะไรก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบ รถยนต์พร้อมกันเนาะตรงนี้ สำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่ลูกค้า ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำ รายละเอียด เคสนี้อ่าก็เดี๋ยวผมลงให้ด้านล่างของคลิปนะครับว่า ลูกค้าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การตกแต่งก็เดี๋ยวไปชมคลิปแล้วกันเนาะว่าการตกแต่งรถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ กับวันนี้ฮะกับการส่งมอบรถยนต์ครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับคอยติดตามชมได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับสำหรับ อีซูซุ นะครับ แคป โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สองพันยี่สิบสอง สำหรับคันนี้การตกแต่ง ก็จัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกโปรดิฟฟี่นะครับ สำหรับโปรดิฟฟี่คันนี้มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวผมพาเดินชม รอบคันเลยนะฮะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยล้อครับคันนี้ลูกค้าเลือกล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับ ก็ล้อนี้ก็คืออยู่ในโปรโมชั่นอยู่แล้วรัดด้วยยาง สองสี่ห้าสี่ห้า นะครับ กดหน้าลงมา สอง นิ้ว นะฮะ นี่ก็คือยางชุดนี้ล้อชุดนี้ก็คืออยู่ในโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเดือนนี้นะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์ สองเจ็ดห้า สี่สิบ แล้วก็กดหลังลงมา สาม นิ้วนะครับ นี่คือทรงของรถคันนี้ฮะหน้า สอง นิ้วหลัง สาม นิ้ว คันนี้ก็คือลูกค้าไม่ต้องการหน้าเชิดนะครับ ต้องการหน้าที่แบบเสมอกันก็จัดให้ตามโปรโมชั่น ส่วนที่ได้ยินเสียงท่อคันนี้ก็คือลั่นๆหน่อย ลูกค้าติดตั้งท่อหน้าเพลานะครับนี่ครับ ก็เป็น ท่อซิ่งสำหรับคนที่ชอบนะครับก็จะมีออกท้ายออกหน้าเพลานะครับก็อยู่ที่ความชอบนะครับตรงนี้ เราจัดให้ตามโปรโมชั่นอยู่แล้วครับสเต็ปแบบนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขไม่มี ไม่ได้เพิ่มเงินนะครับแบบนี้ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้าย นี่ก็คือทรงของรถคันนี้ เนี่ยฮะอีกมุมหนึ่งก็ค่อนข้างสวยครับสีบอลครับติดตั้งฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มดำแล้วก็บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านใน ก็ตามโปรเลยฮะโปรดิฟฟี่ก็จัดดิฟฟี่ให้นะครับดิฟฟี่ โอ บี ดี ให้หกตัว แล้วก็มีวัด boost ให้สเต็ปแบบนี้ก็คือ อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับไม่มีเพิ่มเงินใดๆทั้งสิ้นนะฮะนี่คือโปรดิฟฟี่ที่ลูกค้าเลือก ก็ สวยงามนะครับ สำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวยังไงคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ได้เลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ก็การันตีให้ฮะหล่อทุกคันแน่นอนนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับเนี่ย มาที่พัก ของลูกค้าหลังโรงงาน เห็นลูกค้าบอกเนี่ยฮะ ก็ตามนี้นะครับ เห็นแล้วเห็นลูกค้าแล้วครับ สวัสดีครับ เอาจอดตรงไหนครับ ถอยจอดนี้นะได้ถ่ายรูปสวยๆเนาะ โอเค ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับสถานที่ส่งมอบรถยนต์นะครับนี่ฮะตอนนี้รถจอดอยู่ตรง บ้านพักของโรงงานนะครับลูกค้าก็จริงๆโรงงานจะอยู่ด้านด้านหน้านะครับก็คือลูกค้าให้เข้ามาส่งตรงที่พักของลูกค้านี่ฮะกับ ประสบการณ์การซื้อรถคันนี้นะครับของลูกค้าก็เนี่ยฮะ ทุกอย่างก็คืออยู่ที่ ผลงานและสุดท้ายเนี่ยครับลูกค้า เคสนี้ซื้อคนเดียวด้วยนะครับ นี่ทำงาน โรงงานซื้อคนเดียวแล้วก็นำรถมาจอดให้ถึงที่พักแบบนี้ครับ ลูกค้าท่านใดอยากมีประสบการณ์การซื้อรถแบบลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับแนะนำ มาได้เลยหรือมีญาติพี่น้องนะครับที่ต้องการอยากได้รถอยากได้เป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับก็ ยินดีครับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เดี๋ยวอัพคลิปลงในช่องให้ชมนะครับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับผม
ไปจองเลยนะครับลูกค้าโอนจอง บอกเดี๋ยวแต่ก็
นะครับตั้งแต่ทำเรื่องจนถึงวันนี้ว่าอุปกรณ์ที่ลูกค้าได้รับตรงตามเงื่อนไขที่เราคุยกันไหม
ครับผม
นะครับแล้วการบริการผมเป็นแบบไหนบ้างยังไง ก็เดี๋ยวลูกค้าก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะตรงนี้เขาถ่ายแล้วก็จะมีคะแนนตั้งแต่หนึ่งถึงสิบในการบริการครั้งนี้นะ
ครับ
ก็ขอเต็มสิบในการบริการครั้งนี้เนาะ
ครับผมโอเคใช้ตัวตรงกลาง
สงกรานต์ก็ป้ายขาวเป็นป้ายขาวแล้วนะ
ครับ
โอเคก็
อันนี้มีประกันอะไรเรียบร้อยประกัน
ประกันแจ้งคุ้มครองเรียบร้อยครับเป็นของธนชาตประกันภัย ประเภทหนึ่งรถหายไฟไหม้เคลมได้ล้อแม็กเคลมได้
แล้ว
แม็กแตกเคลมได้
ชนปุ๊บก็โทรหาประกันได้เลยใช่ไหมพี่
ได้เลยครับเดี๋ยวเอกสารเขาจัดส่งมาให้
ให้เบอร์เบอร์เบอร์
เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นก็ผลงานก็จะอยู่ ด้านหลังผมตรงนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้า แทบไม่มีเวลาได้ใช้เงินนะครับแล้วก็สถานที่ลูกค้าก็อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดเนาะเก็บตังค์อย่างเดียวก็คือได้เงินก็คือเก็บตังค์แล้วก็ ไว้ผ่อนรถอย่างเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการประสบการณ์การซื้อรถใหม่ป้ายแดงแบบลูกค้าท่านนี้ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ